สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตคลิปที่ทุกคนรอคอยนะคะ ทุกคนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรารอคอยที่จะทำคลิปนี้มากเลยนะคะ นั่นก็คืออัปเดตนะคะ สิบเอ็ด ไม้ด่างประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หลังจากที่เราทำคลิปอัปเดตนะคะ สิบ ไม้ด่างมาแรงในเดือนกันยายนเนี่ย โอ้โห ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปอัปเดต สิบเอ็ด ไม้ด่างนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพิ่มจาก สิบ มาเป็น สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่ามันมีหลายตัวมากๆเลยที่เราอยากจะพูดถึงแล้วก็คนเนี่ยกำลังนิยมกันเลยนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าการทำคลิปอันดับ สิบเอ็ด อันดับไม้ด่างมาแรงในตุลาคมนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเอกสารยืนยัน ไม่ได้มีวารสารจัดอันดับใดๆยืนยันนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าใครที่มีความคิดเห็นต่างจากนี้สามารถมาคอมเมนต์นะคะ บอกกันได้ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ขอบอกก่อนว่าอันดับหนึ่งถึงอันดับหกเนี่ย จะขอเป็นไม้ที่แบบว่าไม้กระแสไม้ที่แบบว่าขายได้ตลอดณช่วงนี้นะคะ ยังมีคนซื้อหากันอยู่ตลอดเลย เอาเป็นว่าเป็นไม้ที่ซื้อง่ายขายคล่องกันแล้วกันค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็ยังคงเป็นตระกูลซิงโกเนียมค่ะ นั่นก็คือเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองค่ะ ที่จริงเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ก็ขายอยู่ได้ตลอดนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบว่าขายได้เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรแต่นะคะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ กระแสเงินไหลมาด่างขาวกลับมาฮือฮาอีกครั้ง คนเนี่ยกลับเข้ามาตามหาซื้อขายกันอีกครั้ง แล้วที่สำคัญซื้อขายกันในราคาที่สูงขึ้นด้วยนะ จากปกติเมื่อก่อนเนี่ยก็ซื้อขายกันอยู่ที่ราคาประมาณใบละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ว่าณขณะนี้นะคะ เงินไหลมาด่างขาวกลับมาฮือฮา เพราะว่ามีกระแสเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์เข้ามานั่นเองค่ะ ซึ่งเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์นี่แหละเข้ามากระตุ้นนะคะทำให้ตลาดเงินไหลมาด่างขาวกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง จากปกติเงินไหลมาด่างขาวทั่วไปที่ขายกันอย่างที่บอกนะคะใบละห้าหกร้อยปัจจุบันถ้าเป็นด่างขาวฮอลแลนด์นะคะ จะสามารถขยับราคาได้ตั้งแต่หลักพันปลายๆนะคะ เจ็ดแปดพัน ไปจนถึงหลัก สามหมื่น เลยค่ะ เราก็เถียงเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ที่มีการนำเข้ามาขายเนี่ย โอ้โหเขาลายสวยจริงๆนะคะ ลายเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ค่อนข้างแตกต่างกับเงินไหลมาที่เราขายกันอยู่ปกติทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดค่ะมาถึงตัวที่สองนะคะ ก็ยังคงอยู่กับตระกูลซิงโกเนียมค่ะ ได้แก่เงินไหลมาด่างเหลืองนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ ก็อย่างที่ทราบๆกัน ราคาของเขาเนี่ยก็ขึ้นยานไปก่อนพี่ก่อนน้องไปแล้วนะคะ ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ก็ปกติซื้อขายกันใบที่ใบละ สามพัน บาทนะคะ สามพัน บาทขึ้นไป ถ้าเป็นฟอร์มกอเนี่ยก็โอ้โหต้องมีหลักหมื่นต้นๆนะคะ แต่ว่าทำไมถึงยังยกให้เงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ยยังอยู่ในกระแสแล้วก็เป็นไม้มาแรงต่อเนื่องนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า ความสวยงามและความยากในการเลี้ยงนั่นเองค่ะ เพราะว่าหลายคนนะคะที่ซื้อเงินไหลมาด่างเหลืองเอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาจากด่างเหลืองค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นด่างเขียวธรรมดาเลยค่ะ กลายเป็นเงินไหลมาเขียวธรรมดาไปเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ยังทำให้ คนเนี่ยยังตามหาเงินไหลมาด่างเหลือง ก็เอาเป็นว่าฉันเลี้ยงแล้วเขียวเนี่ยก็ยังไม่เข็ดยังไงต้องเลี้ยงให้เหลืองให้ได้นะคะ ก็เลยมีการซื้อหากันอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นเงินไหลมาด่างเหลืองที่เขาแปลงร่างใบแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตระกูลเงินไหลมาเนี่ยเขาสามารถกลายร่างใบเขาได้นะ ร่างหนึ่งร่างสองร่างสามนะคะ ยิ่งถ้าเป็นด่างเหลืองร่างสองหรือร่างสามเนี่ยก็จะยิ่งราคาสูงขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าค่อนข้างหายากนั่นเองทำไมถึงหายากนั่นก็เป็นเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงเขานะคะ จนขึ้นไปเป็นร่างสองร่างสามได้เนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะ ระยะเวลาไม่เท่าไหร่เลี้ยงให้เหลืองสม่ำเสมอเนี่ยยิ่งยากไปใหญ่เลยค่ะ ก็เลยทำให้ราคาของเขานะคะ ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องค่ะ มาถึงอันดับที่สามค่ะโอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ อันดับที่สามเนี่ยขอบอกว่าแยกเป็นรายตัวไม่ได้เลย ขอพูดเป็นกลุ่มแล้วกันนะคะ อันดับที่สามขอยกให้กับกลุ่มบอนสีค่ะ หรือว่ากลุ่มคาราเดียมนั่นเองนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะคะโอ้โหกระแสของ บอนสีเนี่ยมากันแบบว่าพรึบพรับเลยนะคะ จนทำให้วงการบอนสีเนี่ยมันเกิดเรื่องราวดีๆนะในมุมมองของเรานะคะ ก็คือทำให้บอนสีเก่าๆบอนสีบ้านๆบอนสีตัวธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีอีเหนานกกระทาไกเซอร์วัวแดง บอนสีอะไรล่ะ คือแบบว่าสาวน้อยปะแป้งอะไรแบบนั้นนะคะ คือบอนสีเก่าๆบอนสีบ้านๆที่เรามองเมื่อก่อนก็มองก็เห็นเป็นอ๋อต้นบอนสีธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีใครให้ความสนใจเนี่ยตอนนี้กลับมามีราคาค่ะ จากเมื่อก่อนแจกกันฟรีหัวละสิบบาท ให้ฟรีกันเลยก็เอานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อัพราคาเป็นต้นน้อยๆที่มีอยู่ประมาณสองใบเนี่ยขายกันราคาหลักร้อยขึ้นไปแล้วค่ะ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทำให้นะคะ คนที่อยู่บ้านเนี่ยที่เขาปลูกบอนสีกันแบบปลูกทิ้งปลูกขว้างเนี่ยตอนนี้นะคะ กลับมามีรายได้กับบอนสีแล้วค่ะ แต่ว่าบอนสีตัวแรงที่มาแรงนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ต้องขอยกให้กับบอนสีแบบเทพๆไม่ว่าจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ สยามนฤมิตเนี่ยหายากมากๆนะคะ เจ้าปอแก้วเอ่ยนะคะโหอนุมานอมพับพลาเอ่ยโหแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เป็นบอนสีตัวแรๆนะคะ ตัวหายากตัวสวยๆราคาเทพๆนะคะ ซึ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นดาวค้างฟ้าค่ะ ยังคงมีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องต่อให้ราคาหลักหมื่นหลักแสนก็ยังมีกลุ่มคนนะคะ ที่เขาเล่นและเขาชื่นชอบในบอนสีเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ยังตามหาแล้วก็อยากเป็นอยากจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่ค่ะก็เอาเป็นว่าอันดับสามเนี่ยยกให้ตระกูลบอนสีไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวถูกตัวแพงนะคะ เขามาแรงจริงๆค่ะ มาถึงอันดับที่สี่ค่ะ ไม้ด่างมาแรงตุลาคมนะคะ ขอยกให้กับอโลคาเซียตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือหูช้างด่างเหลืองนั่นเองค่ะ หูช้างด่างเหลืองนะคะ เรียกได้ว่ามาแบบว่ามาแรงแซงปาดทางโค้งมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าก่อนที่หูช้างด่างเหลืองจะจะมาได้รับความนิยมเนี่ยจนทำให้ราคาสูงขึ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาเนี่ยไปตื่นตาตื่นใจอยู่กับหูช้างด่างขาวค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะมีการนำหูช้างด่างขาวเนี่ยออกมาเปิดเสนอราคากัน และสามารถปิดเสนอราคากันไปได้ที่ราคาต้นละ หนึ่งล้านบาทนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะมีออกมาเปิดเสนอราคากันอยู่สองต้นนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย แล้วก็มีคนจับจองเป็นเจ้าของไปในราคาต้นละ หนึ่งล้านบาท ทีนี้พอกระแสด่างขาวใช่ไหมคะ หูช้างด่างขาวเนี่ยโอ้โหขายได้ต้นละล้านและและที่สำคัญหูช้างด่างขาวมันมีปริมาณน้อยค่ะ มีจำนวนน้อย คนที่มีอยู่เนี่ยก็เกาะแน่นแล้วค่ะ ไม่ยอมปล่อยแล้วทีเนี้ย เพราะว่าโอ้โหราคาสูงขนาดนี้ฉันก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ตึงราคานะคะ แต่ว่าทีนี้พอหูช้างด่างขาวเนี่ยไม่ค่อยมีปล่อยออกมา หาได้ยาก คนก็เลยเบนเข็มค่ะ มาดูหูช้างด่างเหลือง ซึ่งก็เป็นอานิสงส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำให้ตลาดหูช้างด่างเหลืองเนี่ยคึกคักมากๆเลย จากเมื่อก่อนปกตินะคะไซส์สักไซส์หน่อน้อยๆ มีสองใบนะคะ ก็ขายกันอยู่ที่ สามพัน บาท ห้าพัน บาท แต่ปัจจุบันนะคะ ในไซส์เดิมขนาดเดิม สองใบน้อยๆ ซื้อขายกันที่หลักหมื่นแล้วค่ะ แล้วก็มีหูช้างด่างเหลืองนะคะ ที่สามารถปิดประมูลนะคะ ปิดเสนอราคาไปได้ที่ราคา หนึ่งล้านกว่าบาทด้วยละค่ะ เรียกได้ว่าตระกูลอโลคาเซียนะคะ กลุ่มหูช้างไม่ว่าด่างเหลืองหรือว่าด่างขาวเนี่ยขายดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะหูช้างด่างเหลืองค่ะมาถึงไม้ด่างตัวที่ห้านะคะ อันนี้จะเรียกว่าไม้ด่างเต็มตัวก็ไม่ได้นะคะ เรียกว่าเป็นไม้กระแสไม้ฟอกอากาศนะคะ จะบอกเป็นรายตัวก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นกระแสแรงยกทั้งกลุ่มเลยค่ะ นั่นก็คือกลุ่มของ Colocasia นั่นเองค่ะ หรือว่าบอนนอกนั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ Colocasia ตอนนี้ต้องขอบอกว่าเป็นที่จับตามองแล้วก็ร้อนแรงมากๆ เป็นกระแสที่แบบว่าโอ้โหช่วงนี้ยังไม่แผ่วเลยนะคะ เอาเป็นว่าแรงหรือไม่แรงนะคนที่เคยอยู่กลุ่มกล้วยด่าง อยู่กลุ่มบอนสี อยู่กลุ่มไม้ด่างเนี่ย คนเหล่านั้นนะคะ จากที่เคยเล่นอยู่ไม้เหล่านั้นไม้ที่เคยเล่นอยู่ประจำตอนนี้ ต่างเฮกันเข้ามาที่กลุ่มของ Colocasia แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าในกลุ่ม Colocasia เนี่ยมีไม้ให้เลือกสรรนะคะ กว่า เจ็ดสิบ ชนิดค่ะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ชนิดเลยนะคะ แล้วก็แต่ละตัวนะคะก็จะมีลักษณะเด่นแล้วก็มีลวดลายที่แบบว่าชัดเจนนะคะ เป็นแบบว่า signature ของตัวใครตัวมันไปเลยเนาะ ตัวที่แบบว่าเอาเป็นว่าตัวที่แบบขายดีๆเลยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง บอนหน้ากากฟาโรนะคะรองจากฟาโรก็เป็นไวท์ลาวานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนนซี่นะคะมิดไนท์นะคะโอ้โหแล้วก็ โคลอน Black Coral ตระกูล Black นี่ก็ขายดีทุกตัว Black Coral Black Ripper นะคะ หรือว่าจะเป็นตระกูลโมฮิโต้นะคะ แล้วก็บอนนาด่างญี่ปุ่นก็มีนะ Yellow Splash เหล่านี้นะคะ โอ้โห ถ้าให้บอกชื่อทุกตัวเนี่ยบอกไม่หมดจริงๆค่ะ เพราะว่าเยอะจริงๆ แต่ว่าขอบอกว่าขายดีทุกตัว การันตีได้จากนะคะ เข้าไปดูได้เลยในแต่ละกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอโลคาเซีย Colocasia กลุ่มคนรักบอนหน้ากากฟาโร กลุ่มซื้อขาย Colocasia นะคะ เข้าไปดูได้เลย ไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าจะเอา Colocasia พันธุ์ไหนนะคะ มาขายมาโพสต์ขายเนี่ย ใต้คอมเมนต์เนี่ยจะมีแต่ว่ารับรับรับจองจองจอง ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ กันทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเอาออกมาขายกันเท่าไหร่นะคะก็ขายหมดขายดีขายเกลี้ยงแผงเลยค่ะ ตลาดวายแบบว่าบางบางทีนะตลาดวายภายใน ห้า นาที สิบ นาทีเลยค่ะ แต่ว่าก็อยากจะฝากเป็นแนวคิดอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าในกลุ่ม Colocasia เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้กระแสเขาแรงจริงๆนะคะ แต่ว่าต้องอย่าลืมว่ากลุ่ม Colocasia เนี่ยมันก็คือบอนนะคะบอนบอนเหมือนบอนที่ใช้เราใช้แกงอะค่ะ แต่ว่าเขาเป็นบอนที่แบบกลายพันธุ์ บอนที่แบบมีลักษณะสายพันธุ์ที่เฉพาะตัวทำให้สวยงามแล้วก็มีราคา บอนนะคะ เป็นพืชที่ปลูกได้ง่าย ขยายพันธุ์ง่ายแล้วก็โตไวมากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเข้ามาเล่นกลุ่มบอนกลุ่ม Colocasia นะคะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเป็นเราเราก็จะเลือกเก็บเฉพาะตัวที่เราสามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่สูงเกินกำลังของเราไปนะคะ แล้วเราก็จะเลือกตัวที่มีลักษณะเด่นชัดเด่นๆไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหน้ากากฟาโรห์อันนี้เขาเด่นอยู่แล้วไม่มีตัวเหมือน ต่อให้มีตัวเหมือนนะคะ ก็สวยไม่เท่าอ่าหน้ากากฟาโรห์นะคะ หรือจะเป็นเลมอนลามนะคะ หรือจะเป็น White Lava นะคะแนนซี่อ่าหรือจะเป็นโมจิโต้นะคะมิดไนท์นะหรือจะเป็น Pink Andaman ไปเลย ถ้าทุนสูงหน่อยนะคะ ก็ Pink Andaman ไปเลย หรือ Yellow Splash พวกนี้นะคะ เอาเป็นตัวที่เขามีลวดลายมีเอกลักษณ์เด่นๆเลยนะคะ คือเหล่านี้เนี่ยเขาจะยังสามารถอยู่ในตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าความสวยงามแล้วก็ คือคนที่ซื้อไปเนี่ยสามารถเอาไปลุ้นได้ค่ะว่าเอ๊ะใบต่อไปจะด่างยังไง ใบต่อไปจะ half ไหมใบดอกใบต่อไปจะกลายไหมอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวคิดส่วนตัวนะคะ ถ้าแต่ถ้ามีงบแบบว่าไม่จำกัดนะคะ อยากช็อปทุกตัวก็สามารถช็อปได้เลยค่ะ มาถึงตัวที่หกนะคะ โอ้โห อันนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ขอยกให้กับกล้วยด่างแดงอินโดนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห ถ้าพูดถึงกระแสกล้วยด่างนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของกล้วยด่างสักต้นหนึ่ง และหนึ่งต้นในนั้นเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าจะต้องเป็นแดงอินโดใช่ไหมคะ เพราะว่ากระแสเขาแรงมากๆเลย ล่าสุดนะคะ มีการซื้อขายกล้วยด่างแดงอินโดกันไปในราคา สิบ ล้านบาท เออช็อกวงการกันไปเลยเป็นข่าวโด่งดังไปเลยนะคะ ในการซื้อขายกล้วยด่างแดงอินโด สิบ ล้านบาทนะคะ ซึ่งพี่ที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาซื้อไปเขามีตลาดรองรับของเขาอยู่แล้วแหละเขาเขามี target ของเขาอยู่แล้วว่าเขาจะนำไปจำหน่ายใครนะคะ หรือนำไปขายในราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราไม่ต้องไป worry กับเขาเลย เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นเงินของพี่เขาเนาะที่เขาจะซื้อนะคะ เพราะว่ากล้วยต้นนั้นเนี่ยก็สวยแล้วก็เป็นลายที่เทพเทพจริง ๆนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ได้ให้เหตุผลนะกับราคาที่เขาจ่ายไปในราคา สิบ ล้านบาทอ่ะเขาบอกว่ามันเหมาะสมแล้วนะคะ เพราะว่าในกล้วยแดงอินโดต้นนั้นเนี่ยมันมีถึง ห้า ลายผสมอยู่ในตัวเดียวกันค่ะ แล้ว ห้า ลายนั้นคือ ห้า ลายเทพนะคะเขาเรียกว่าเบญจภาคีของกล้วยแดงอินโดเลยก็แล้วกันเนาะแล้วที่สำคัญไม่ใช่แค่ต้นกล้วยต้นเดียวได้ต้นแม่หนึ่งต้นพร้อมกับหน่อลูกอีกแปดหน่อเอาไปขายหน่อละสองล้านบาทโอ้โหพี่เขาก็คุ้มๆกำไรไปนะคะ ส่วนใครนะคะไม่ต้องใครละส่วนเรานี่แหละที่ไม่ได้มีงบ เยอะขนาดนั้นนะคะ ถ้าจะซื้อแดงอินโดสักต้นเนี่ยก็ถ้าเป็นต้นหน่อนะคะ ก็อยู่ที่ราคาเริ่มต้นหน่อละ หนึ่งแสน บาทค่ะ หรือมีบางคนนะคะที่เขามีเยอะหรือเขาอยากปล่อยเนี่ยเขาก็อาจจะพิจารณาขายหน่อละ สี่ ห้าหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ อันดับที่หกนะคะก็เลยขอยกให้กับกล้วยแดงอินโดค่ะ ที่มาแรงแบบไม่แผ่วเลยค่ะ และต่อไปนะคะ อันดับที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่นะคะ ขอบอกว่า ทั้งห้าอันดับหลังนี้นะคะ จะเป็นไม้ที่แบบว่าไม้ทรงคุณค่า ไม้สะสม ไม้ที่แบบว่าไม่ว่าจะกระแสหรือไม่กระแสเขาก็ยังขายอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าเป็นไม้ที่มีตลาดรองรับแบบเสถียรเพราะว่าทั้งตลาดในและนอกประเทศนะคะเขานิยมเล่นไม้เหล่านี้กันค่ะ มาเริ่มกันตัวที่เจ็ดเลยค่ะ ก็ขอยกให้กับตระกูลมอนสเตอร่าค่ะ ก็ยังอมตะนิรันดร์กาลนะคะสำหรับมอนสเตอร่าแต่ขอยกให้กับมอนสเตอร่ามิ้นท์นะคะ หรือมอนสเตอร่าเหลืองอ่าสองตัวนี้นะคะมิ้นท์กับเหลืองนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบ rare มากๆอ่า high-end หน่อยนะคะ ในตระกูลมอนสเตอร่านะคะด่างมิ้นท์มอนสเตอร่ามิ้นท์เนี่ยแน่นอนหายากอยู่แล้วนะคะ ตกใบละประมาณ ห้าแสน บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่ามอนสเตอร่าเหลืองต้นนี้ก็หายากและที่สำคัญเลี้ยงให้โตอย่างสวยงามเนี่ยก็ยากด้วย เพราะมักจะประสบปัญหากับใบเหลืองใบไหม้นั่นเองนะคะทุกคน ก็เลยทำให้ราคาของสองตัวนี้นะคะ ยังสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ สูงแบบไม่แผ่วแล้วก็ไม่ว่าจะมีกระแสหรือไม่มีกระแสมอนสเตอร่าก็ยังเป็นที่ฮอตฮิตของนักสะสมไม้ด่างค่ะ มาถึงตัวที่แปดนะคะ ขอยกให้กับตัวนี้เลยฟิโลเดนดอนค่ะ ฟิโลเดนดอน ฟิโลเดนดอนคาราเมลหรือเป็นไทยก็คือฟิโลเดนดอนพิณนาคด่างนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห ต้องขอบอกว่าพิณนาคด่างนะคะ เขาก็ขายของเขามาได้เรื่อยๆนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของคนที่หาไม้สะสมนะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนเนี่ยยินยอมจ่ายเงินหลักแสนนะคะเอ่อถ้าสมมุติว่าเป็นไซส์ที่แบบว่าที่เขาเพิ่งประมูลกันไปเปิดเสนอราคากันไปนะคะมีประมาณสามใบสี่ใบนะคะไซส์ฟอร์มกอสามใบสี่ใบเนี่ยก็อยู่ที่ราคา สองแสน กว่าบาทขึ้นไปค่ะแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆนะคะกอเล็กๆแบบว่าไซส์ baby เริ่มต้นนะคะมี สองถึงสาม ใบเนี่ยก็อยู่ที่ราคา แปดถึงเก้าหมื่น บาทค่ะมาถึงตัวที่เก้าค่ะทุกคนโอ้โหตัวนี้นะคะขอยกให้กับตระกูลโฮมาโลมิน่านะคะก็คือเสน่ห์จันทน์บุษราคัมนั่นเองค่ะแค่ชื่อเนี่ยก็ทรงคุณค่าแล้วนะแต่ว่าคนที่จะเป็นเจ้าของได้นะคะต้องมีหลักแสนขึ้นไปค่ะด้วยความสวยงามของเขานะคะเสน่ห์จันทน์บุษราคัมเป็นอะไรที่ยืนหนึ่งเรื่องความสวยงามความน่ารักความชดช้อยความมีเสน่ห์นะคะคือใบเขามีเสน่ห์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นบุษราคัมด่างมิ้นท์นะคะด่างชมพูด่างเหลืองโหด่างเลมอนนะคะโอ้คือมันคือมันสวยมากๆเลยนะคะบุษราคัมเป็นอะไรที่แบบว่าอยากจะจับจองมากๆเลยนะคะถ้ายิ่งอยากจะซื้อเป็นฟอร์มกอแบบสวยๆออกใบสวยๆแล้วนี่นะต้องขอบอกว่า ราคาแรงนะคะสี่แสนห้าแสนต้องมีนะจ๊ะหรือถ้าใครนะคะงบจำกัดลงมาอยากจะซื้อแบบต้นเบบีเอาไปเลี้ยงเอาไปลุ้นนะคะก็มีข้อตาจำหน่ายค่ะข้อตานะคะที่แบบว่ายังไม่มีต้นงอกออกมาเลยนะคะเขาก็จำหน่ายกันอยู่ข้อละเป็นหมื่นนะคะ สองสามหมื่นขึ้นไปเลยนะทุกคนแต่นะคะเหตุผลที่เขาราคาสูงนะคะเป็นที่จับต้องยากเนี่ยน้อยคนที่จะเป็นเจ้าของได้นั่นก็เป็นเพราะว่าความยากในการเลี้ยงให้เป็นบุษราคัมนี่แหละค่ะเพราะว่าต่อให้เรานะคะซื้อข้อตานะซื้อข้อตาจากบุษราคัมด่างสวยๆเลยเนี่ยเราเอาไปเพาะเราเอาไปปลูกเอาไปชำเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดมาเป็นเสน่ห์จันทร์ใบเขียวปกติก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนก็ได้นะคะก็คือโอกาสที่มันจะด่างสวยออกมาเป็นบุษราคัมสวยๆเนี่ยมันมีโอกาสน้อยนะคะคือเลี้ยงได้ยากต่อให้ขึ้นมาเป็นใบด่างสวยๆแล้วนะคะจะเลี้ยงให้เติบโตให้ใบโตๆสวยๆเปล่งประกายเนี่ยก็ยากอีกนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้บุษราคัมนะคะราคาเนี่ยสูงแล้วก็เป็นที่ตามหาเป็นที่ต้องการนะคะเรียกได้ว่าเป็นตัว rare item เลยก็ได้นะคะมาถึงตัวที่สิบค่ะขอยกให้กับอโลคาเซียอีกหนึ่งตัวซึ่งต้องขอบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะชื่นชอบมากๆเรียกว่าเป็นความฝันอันสูงสุดเลยที่อยากจะมีอโลคาเซียต้นนี้นะคะนั่นก็คืออโลคาเซียเซเลนดิพิตี้นั่นเองค่ะโอ้โห ความสวยไม่ต้องพูดถึงเซเลนดิพิตี้นะคะ คือแบบที่สุด the best ของอโลคาเซียเลยค่ะ คือสวยมากๆนะคะ ด้วยความที่ใบเขาเนี่ย ชมพูอมม่วง อมเขียวนะคะ ใบใหญ่โต หนา เงาวับนะคะ สวยงามขนาดนี้นะทุกคน และที่สำคัญหาได้ยากด้วยนะคะ มีน้อยมากๆเลย หน่อเล็กๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหน่อสิ พูดถึงไข่นะคะ แค่ไข่นี่ก็หลักแสนแล้วนะทุกคน ไม่ต้องพูดถึงฟอร์มกอขนาดใหญ่ที่แบบว่าเอาชูหน้าชูตาได้เลยเนี่ย ต้องมีหลักล้านค่ะ ก็เป็นไม้อีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เราใฝ่ฝันมากๆ ว่าสักครั้งหนึ่งอยากจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของอโลคาเซีย เซเลนดิพิตี้ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อต่อให้เขาไม่ได้หวือหวาไม่ได้เป็นกระแสอะไรฮือฮาแต่ว่าคนยังตามหาแล้วก็ซูฮกยกนิ้วให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะในตระกูลฟิโลเดนดอน นั่นก็คือฟิโลเดนดอนก้านส้มด่างนั่นเองค่ะ ก็คือยกให้เป็น number one ยืนหนึ่ง the best เลยนะคะ ในตระกูลของไม้สะสมเนาะทุกคน และล่าสุดนะคะมีการเสนอราคาก้านส้มด่างฟอร์มกอเบลเลอร์เลยนะคะ ฟอร์มกอที่แบบว่าโอ้โหตะการตาเลยนะคะ น่าจะมีเป็นสิบใบได้นะทุกคนเขามีการเปิดเสนอราคากันนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดเสนอราคาไปหรือยังนะ แต่ว่าราคาสุดท้ายที่เราเห็นมานะคะ นั่นคือหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ ซึ่งทุบสถิติไปเลยก่อนหน้านู้นฮือฮากันไปรอบนึงนะคะ กับการเปิดเสนอราคาก้านส้มด่างในราคาล้านเจ็ดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยในราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาปิดราคานี้หรือเปล่านะ เพราะว่าหาโพสต์ไม่เจอแล้วนะคะ เป็นโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ถ้าปิดไปในราคาสองล้านก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าเขาสวยตะการตามากๆเลย ฟอร์มกอใหญ่มาก คือแบบว่าใครได้ครอบครองไปเนี่ยอลังการงานสร้างเลยค่ะ คือโคตรคุ้มอ่ะ ต้องขอบอกว่าก้านส้มด่างเนี่ยนะคะเขาขายกันเป็นใบเขานับเป็นใบขายกันนะคะ ตกใบละหลักแสนบาทขึ้นไปนะทุกคนทำไมเขาถึงราคาแพงขนาดนี้ก็เพราะว่า หนึ่ง เป็นไม้หายาก สอง โตช้า สาม เลี้ยงไปแล้วอาจจะหลุดเขียวนะคะ ไม่ได้ด่างสม่ำเสมอ คือแบบว่า มันต้องลุ้นน่ะมันต้องลุ้นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเอาไปเลี้ยงบางคนเลี้ยงผิดเลี้ยงถูกก็กลายเป็นใบเขียวไปเลยนะทุกคน เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับโอ้โหวิธีการเลี้ยงดินสภาพอากาศนะคะ อาหารเสริม แสง แดด น้ำทุกอย่างมีผลหมดเลยนะคะ แล้วดูต้นที่เขาเอามาประมูลล่าสุดที่คะ ถ้าปิดไปสองล้านก็ไม่แปลกใจเพราะด่างทุกใบด่างสวยด่างเสถียรมากๆเลยละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สิบเอ็ด ไม้ด่างมาแรงไม้กระแสมาแรงนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะเชื่อว่าไม้เหล่านี้ที่เราพูดไปนะคะ ยังมีคนที่ตามหาซื้อขายจับจองเป็นเจ้าของกันอย่างแน่นอนนะคะ หรือใครที่มีความคิดเห็นที่ต่างไปจากนี้นะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ ว่ามีตัวไหนที่เฮ้ยมันน่าจะมีตัวนี้หรือเปล่าเฮ้ยตัวนี้ก็โอเคนะเฮ้ยตัวนี้ก็ดังนะอะไรแบบนี้นะคะ เพราะต้องบอกก่อนว่า สิบเอ็ด อันดับที่เราพูดไปนั้นนะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าขอให้มีความสุขนะคะ กับการปลูกต้นไม้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ